สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนการเขียนผังงานนะครับ หรือว่าการเขียน flowchart นะครับผังงานคือแผนภาพนะครับที่ใช้แสดงลำดับขั้นตอนในการทำงานของโปรแกรมนะครับ จะใช้ภาพสัญลักษณ์สื่อความหมายนะครับ แทนขั้นตอนของการทำงานนะครับ และจะใช้ลูกศรแสดงถึงลำดับขั้นตอนในการทำงาน มาดูสัญลักษณ์ของผังงานกันนะครับ ที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็น Terminator นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะครับ ต่อมา Manual Input นะครับ ก็ใช้ในการรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ ต่อมาสี่เหลี่ยมก็ใช้ในการกำหนดค่านะครับ ใช้ในการประมวลผลอย่างเช่นบวกลบคูณหารนะครับ ถัดมาครับ Decision นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์เงื่อนไขนะครับ ใช้ในการเปรียบเทียบเงื่อนไขนะครับ ต่อมา Connector นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อภายในหน้าเดียวกันนะครับ ถัดมาครับ Page Connector นะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อในกรณีที่เราเขียนผังงานแล้วก็จากหน้า หนึ่ง ไปหน้า สอง นะครับ ก็จะใช้ Page Connector แล้วก็ Flow Line นะครับ ก็จะเป็นลูกศรแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของผังงานนะครับ และสุดท้ายนะครับ Display ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการแสดงผลลัพธ์ทางหน้าจอนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ผังงานบางส่วนนะครับ ที่เราใช้เป็นประจำนะครับ มาดูลักษณะโครงสร้างในการเขียนผังงานนะครับ ก็จะมีโครงสร้างแบบลำดับนะครับ โครงสร้างแบบทางเลือก แล้วก็โครงสร้างแบบทำซ้ำนะครับ ซึ่งในการเขียนผังงานแต่ละแบบนะครับ ก็สามารถติดตามได้ในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ